เสร็จจักเถื่อเมื่อยกะเมื่อย
มึงเมื่อยอีหยังของมึงมีส่ำนั้นของกูพี่มีบักหลายของมึงน่ะมีแต่เสื้อผ้า
กูสิขนมาหยังหลายแท้หนักกะหนักวุ่นวายกะวุ่นวาย
เอากระเป๋ากูด้วยนะ เป็นหยังมึงก็ได้เอามาใส่
กูเห็นอยู่ห้องกูเลยหยิบมาใส่มันเข้ากับกูบ่
กูทันได้ใส่อยู่ตั้งแต่ซื้อมาแล้วเป็นหยังมึงก็เอามาใส่
กูหมู่มึงนี่นี่มึงแพงกับกูติยืมส่ำนี่บ่ได้ติ
มึงเข้าใจบ่คำว่าของส่วนโตวของบางอย่าง กูก็ฮักกูก็หวงกว่ากูสิเก็บเงินซื้อมาได้แล้วกูถามแน่กูบ่ซื้อของเจ้าของจักเทื่อแน่ โอ้ย คือเมื่อยแท้ ฮ้อนก็ฮ้อนหมวยเปิดแอร์ให้แน่ เออ
เสร็จจักเถื่อเมื่อยกะเมื่อย
มึงเมื่อยอีหยังของมึงมีส่ำนั้นของกูพี่มีบักหลายของมึงน่ะมีแต่เสื้อผ้า
สิขนมาหยังหลายแท้หนักกะหนักวุ่นวายกะวุ่นวาย เออ ให้กูนอนนำแหน่เด้อเตียงใหม่ผ้าปูใหม่เนี่ย
จ้า มึงก็มาจากซอยกูติล่ะ
จ้าคุณหญิงมา
อุ้ย ตื่นเบิดมาแล้วจังไหนนี่
กูบ่าวกูมาส่งกูมีเรียนบาย บู อ่านหนังสือมึงสิเก็บเอติสาว
กับบอล่ะ เอากระเป๋ากูด้วยนะ เป็นหยังมึงก็ได้เอามาใส่
กูเห็นอยู่ห้องกูเลยหยิบมาใส่มันเข้ากับกูบ่
เอากูทันได้ใส่อยู่ตั้งแต่ซื้อมาแล้วเป็นหยังมึงก็เอามาใส่
กูหมู่มึงนี่นี่มึงแพงกับกูติยืมส่ำนี่บ่ได้ติ
เออบ่เป็นหยังดอกทีหลังก็คอกูก่อนได้เด้อ
จังซี่แหละหมู่กู กูกลับนำแน่เด้อผู้บ่าวกูเรียนแล้วบ่ายพุ่นกูค้านถามมันน่ะ
เออ อีหมวยมึงแต่งตัวไปไสนั่น
กูสิไปเที่ยวกับผู้บ่าวกูมื้อนี้กูกลับดึกเด้อมึงบ่ต้องท่า เอ้าอันนี้มันสบู่ยักษ์ Jumbo Soap แม่นบ่นี่
แมนกูสั่งมาใส่ประจำเลยเด้ตั้งแต่กูใส่มานี่ผิวกูขาวขึ้นนุ่มขึ้นพร้อม
เขาว่าลดสิวลดฝ้าลดกระได้นำกูบ่คิดว่าของแถมมันสิใหญ่ปานนี้ มึงซื้ออยู่ไสนี่
โอ้ย Shopee Lazada มีเบิดนั่นล่ะ
กูสิซื้อมาใส่ แต่ว่าตอนนี้กูแต่งตัวก่อนเดี๋ยวกูสิบ่ทัน
เออมื้ออื่นมึงมีเรียนบ่แม่นบ่
คันคนมันสิไปมีเรื่องบ่มีเรื่องก็ไปได้คือเก่านั่นล่ะ
อีหมวย มึงเฮ็ดอีหยังนั่น นั่นมันเครื่องสำอางกูบ่แม่นบ่
โอ้ยกูยืมใส่ก้อนบ่ได้ติกับกูบ่ทันซื้อมึงแพงกับกูติส่ำนี่นึงน่ะ
มันบ่แม่นจั่งซั้นก็ของใช้ส่วนโตกูแหม
กูกับมึงเป็นหมู่กันมาจักปีส่ำนี่มึงแพงบ่
เออสร้างเถอะแต่ว่ารอบหน้ามึงขอกูก่อนเด้อ
จ้าก็ส่ำนั้นล่ะค่ะ
รับทำไม เอา อีนี่คือมารับโทรศัพท์กูวะเอารถกูไปเที่ยวตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นกูได้ย่างมาเรียนจำนี่มันอีหยังนี่
เอ้า
หมวย ใส่เจ้าของว่าเจ้าของอยู่ห้องคนเดียวไง
คือจริงๆหมวยอยู่กับหมู่จ้ะอ้าย มึงคือกลับมาแล้วแท้คือว่าสิเลิก5 โมงแลงพุ่น
กอาจารย์มันปล่อยก่อนเวลานี่ล่ะ
จังได ผมขอโทษด้วยครับผมคิดว่าหมวยอยู่ห้องคนเดียวหมวยจังไดเดี๋ยวอ้ายไปก่อนเด้อเดี๋ยวอ้ายโทรหาใหม่
จ้าอ้าย
มึงเคยจังสี่นี่บอสาเหตุที่มึงมารับโทรศัพท์กูอะ
เอากับกูนอน มึงโทรมาหยังคะน่ะ
เอ้าก็สิให้มึงไปฮับนั่นเด้รถกูมึงออกไปแต่เมื่อคืนนี่ เมื่อเช้านี่กูก็ได้ย่างไปเรียน กูถามแน่ มึงบ่เกรงใจกูแน่ติ
เออกูขอโทษ กะถ้าหูว่ามึงสิได้ย่างกูก็ไปหามึงหรอกตัวกูสิปล่อยมึงย่างติมึงเป็นหมู่กูเด้
มันบ่เกี่ยวเลยเว้ยมึงเอารถกูไปมึงก็ต้องฮู้ว่ากูบ่มีรถไปเรียน ที่หลังกูบ่ให้มึงยืมอีกแล้ว กางเกงในกูตัวนี้ สบู่มันก็มีแต่กล่อง ก่อนมันไม่ใส่ยี่หมวย
กูยืมใส่ว่าได้ติสำนีหนึ่ง มึงแพงสันบ่กูโมมึงเด้
มันบ่เกี่ยวเลยเว้ย มึงเข้าใจบ่คำว่าของส่วนตัว ของบางอย่าง กูก็ฮักกูก็หวงกว่ากูสิเก็บเงินซื้อมาได้แล้วกูถามแน่กูว่าซื้อของเจ้าของจากเทื่อแน่ มีแต่ใส่แต่ของของกูเครื่องสำอางกระเป๋าเสื้อผ้าได้ซื้อเครื่องอาบน้ำอีกตอนนี้เหลือแต่ใส่แปรงสีฟันน้ำกูแล้ว
อีนิว มึงคือดูถูกกูคักแท้ มันที่ตายติกูขอใส่ซ้ำนี่หนึ่ง มึงคิดพอยามกูซอยมึงแน่เด้อกูซื้อให้หาบขายได้ตัวหันมึงกับกูสิคิดกันเพราะเรื่องซ้ำนี่มึงก็เลิกคบกับกูไปเลยไม่ต้องมายุ่งกันไป
อ๋อกูบ่ไหวแล้วคือกันล่ะหมู่อีหยังเป็นแบบนี้ บ่มีความเกรงใจกันเลยกูสิบอกมึงไว้เด้อ แฮงสนิทต้องแฮงเกรงใจกันบ่แม่นสิมาเอาเปรียบกันแบบนี้แล้วเบิ่งห้องนี้ มันมีอีหยังเป็นของมึงแน่มีแต่ของของกู คำขอโทษก็บ่มีขอบคุณก็บ่มี คันซั้นมื้ออื่นกูสิไปบอกเจ้าของหอ กูสิย้ายออก ส่วนห้องนี้มึงสิอยู่ก็อยู่ไปเลย
แล้วกูผิดปานนั้นติกูเป็นหมู่ที่บ่ดีปานนั้นบ่
ดี มึงดี ก่อนที่สิมาอยู่นำกันเนี่ย มึงเป็นหมู่ที่ดีมากเลย แต่พอย้ายมาอยู่นำกันนี่ กูก็บ่คิดว่ามึงสิเป็นแบบนี้ กูบ่เคยผิดหวังเลย ที่มีมึงเป็นหมู่ แต่กูผิดหวัง ที่มึงบ่เกรงใจกู ห้องนี่มึงสิอยู่ก็อยู่เลย แต่กูบ่อยู่แล้ว
มึง กูขอโทษเด้อ กูคิดน้อยไปอีหลี กูไปคิดเบิ่งแล้วอะ กูมักง่ายอีหลีนั่นล่ะ กูบ่ถามมึงก่อนเลย อิหยังใช้ได้ใช้บ่ได้ กูสิซื้อมาคืนมึงเบิดเลย มึงกับกูอะ เป็นหมู่กันมาตั้งหลายปีเดะ หากกูบ่มีหมู่แบบมึง กูก็บ่รู้เลยว่า กูสิไปหาหมู่ที่จริงใจกับกู คือมึงได้อยู่ไสอีก กูขอโทษนะนิวมึงให้อภัยกูได้บ่ อิหยังที่มันเป็นของส่วนตัวของมึงกูสิบ่จับบ่บาย บ่ซั้นกูก็สิถามมึงก่อนว่าใช้ได้บ่ มึงให้อภัยกูได้บ่
อืม กูให้อภัยมึง แต่กูสิบอกมึงเด้อ ในฐานะที่มึงเป็นหมู่กู กูบ่แพงดอกของของกูกับมึง แต่กูก็อยากให้มึงขอกูก่อน ยิ่งสนิทกัน ก็ต้องเกรงใจกันเด้ กูเสียใจ ที่มึงบ่เกรงใจกูเลย ของบางอย่าง กว่ากูสิเก็บเงินซื้อมาได้ กูก็อยากให้มึงเข้าใจกู ที่กูบอกมึง กูก็ฮักมึงนั่นล่ะ แต่ถ้าเกิดว่า มึงไปเฮ็ดจั่งซี้กับผู้อื่น เขาบ่ได้ใจดีคือกูเดะ ที่กูบอกมึงเพราะกูฮักมึงนั่นล่ะ แต่ถ้ามึงสิซังกู ก็แล้วแต่มึงเลย
บ่เป็นหยังกูอะเข้าใจทุกอย่างแล้ว ที่มึงเว้ามา มึงเว้าถูกเบิดเลย อันนี้เป็นมึง มึงก็เลยใจดี แต่ถ้าเป็นคนอื่นล่ะ เขาอาจสิประจานกูไปแล้วก็ได้ มึงให้อภัยกูได้บ่กูสิบ่เฮ็ดอีก กูสัญญา
อืม ดีแล้วที่มึงเข้าใจกู